สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงหนังสือราชการประเภทสุดท้ายนะครับก็คือหนังสือที่เจ้าหน้าที่ทำขึ้นหรือรับไว้ใช้เป็นหลักฐานในทางราชการนะครับหนังสือพวกนี้ก็คือหนังสือที่ทางราชการเนี่ยทำขึ้นนอกจากบันทึกข้อความคำสั่งต่างๆตามหนังสือราชการห้าประเภทก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นหนังสืออื่นๆหรือว่าหนังสือจากหน่วยงานภายนอกก็ดีหรือว่าหนังสือจาก เอกชนต่างๆนะครับก็ที่มีถึงส่วนราชการแล้วส่วนราชการนั้นก็รับเอาไว้เป็นหลักฐานทางราชการนะครับในระเบียบเองก็มีการกำหนดหนังสือประเภทเหล่านี้ไว้สี่ชนิดนะครับก็มีหนังสือรับรองรายงานการประชุมบันทึกและก็หนังสืออื่นๆนะครับ ในส่วนของหนังสือรับรองนะครับหนังสือรับรองก็คือหนังสือที่ทางราชการเนี่ยออกให้ไว้กับบุคคลหรือว่านิติบุคคลหรือหน่วยงานต่างๆนะครับเพื่อ รับรองว่าหน่วยงานเหล่านั้นเนี่ย ถูกต้องมีได้ดำเนินการตามเนื้อหาที่ได้ระบุไว้ในหนังสือรับรองอย่างถูกต้องนะครับ ในรูปแบบของหนังสือนะครับก็จะมีอยู่ท้ายระเบียบสารบัญซึ่ง เราก็ใช้ กระดาษที่เป็นครุฑนะครับในการออกหนังสือรับรองนะครับในส่วนของหนังสือรับรองนะครับรายละเอียดก็ในส่วนต้นนะครับก็จะมีเลขที่ที่ออกโดยส่วนราชการนะครับอยู่ด้านขวาในส่วนของด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นชื่อของส่วนราชการที่ออกเจ้าของหนังสือ นะครับแล้วก็หนังสือรับรองนะครับก็จะมีข้อความที่ เขียนโดยเหมือนกันนะครับในส่วนของต้นของข้อความก็จะเขียนว่าหนังสือฉบับนี้ให้ไว้เพื่อรับรองว่าแล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่เนื้อหาของการรับรองข้อความนะครับว่าเรารับรองว่ารับรองใครรับรองนิติบุคคลรับรองบริษัทรับรองใครนะครับแล้วก็เนื้อหาของการรับรองว่าเขามีอะไรได้ทำอะไรนะครับแล้วก็ในส่วนท้ายนะครับก็จะมีการลงว่า ให้ไว้นะวันที่ก็คือวันที่เราออกหนังสือรับรองนะครับแล้วก็มีการลงนาม ชื่อนะครับของผู้ที่มีอำนาจในการออกหนังสือรับรองก็คือหัวหน้าส่วนราชการเจ้าของเรื่องนั้นๆนะครับแล้วก็หนังสือรับรองบางประเภทนะครับแต่ก่อนก็จะมีเรื่องของการแปะรูปถ่ายนะครับแต่ว่าหลังๆก็แต่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นหนังสือรับรอง ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ตามแบบนี้นะครับซึ่งหนังสือรับรองที่พวกเราเห็นกันบ่อยๆนะครับก็คือหนังสือรับรองผลงานนะครับก็คือจะเป็นหนังสือที่หน่วยงานต่างๆหรือภาคเอกชนต่างๆที่มาเป็นผู้รับจ้างนะครับก็ขอให้ส่วนราชการของเราเนี่ยออกหนังสือรับรองให้หรือว่าหนังสือรับรองอีกประเภทหนึ่งที่ พวกเราคุ้นเคยก็คือหนังสือรับรองเงินเดือนหรือรับรองรับรองการเป็นข้าราชการนะครับ ในส่วนของรายงานการประชุมนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมีการอัดคลิปต่างหากนะครับเนื่องจากว่าในเรื่องของการจัดทำรายงานประชุมแล้วก็ทำวาระประชุมเนี่ยก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันในคลิปถัดไปนะครับในส่วนของหนังสืออีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือบันทึกนะครับบันทึกอันนี้ก็พวกเราก็คงคุ้นชินนะครับบันทึกก็จะ เป็นข้อความที่ ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับนำเสนอผู้บังคับบัญชาหรืออีกประเภทหนึ่งก็คือข้อความที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยสั่งไปให้กับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับหรือว่าเป็นข้อความที่ส่วนราชการเนี่ยแต่ละส่วนราชการเนี่ยมี หนังสือไปถึงกันนะครับหรือมีข้อความส่งถึงกันนะครับรายละเอียดของบันทึกก็จะง่ายๆนะครับก็ในส่วนแรกก็จะเป็นชื่อหรือตำแหน่งที่บันทึกก็คือคำขึ้นต้นนะครับแล้วก็ว่าเรามีหนังสือไปถึงใครนะครับส่วนที่สองก็เป็นสาระสำคัญของเรื่องนะครับว่าในบันทึกนั้นเนี่ยเราอยากจะ ใส่ รายละเอียดลงไปนะครับว่าเป็นเรื่องอะไรมีการสั่งการอะไรให้กับ ผู้บังคับบัญชาทราบหรือว่าอะไรที่จะสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทราบนะครับส่วนสุดท้ายก็คือเป็นการลงชื่อและก็ตำแหน่งของผู้ที่จะทำบันทึกนะครับถ้าเป็นหนังสือสั่งการจากผู้บังคับบัญชาก็ผู้บังคับบัญชาก็เซ็นนะครับแต่ถ้าเป็นหนังสือจากผู้ใต้บังคับบัญชานำเสนอผู้บังคับบัญชาก็ผู้ใต้บังคับบัญชาก็เซ็นชื่อตัวเองลงไปท้ายบันทึกนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นบันทึกนะครับนอกจากนี้ในกรณีนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีบางทีก็ในปัจจุบันก็มีเรื่องของบันทึกสารบัญอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะเป็นรูปแบบของการลงลายมือชื่อที่เป็นสารบัญอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติมนะครับ ในหนังสือประเภทสุดท้ายนะครับก็คือหนังสืออื่นๆนะครับหนังสืออื่นๆก็คือหนังสือหรือเอกสารอะไรที่จัดทำขึ้นจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับที่เราใช้เป็นเอกสารในทางราชการนะครับรวมถึงภาพถ่ายฟิล์มแผ่นเสียงต่างๆนะครับในสมัยก่อนก็จะมีในเรื่องของตอนที่ระเบียบสารบัญออกเนี่ยสมัยก่อนก็จะมีเรื่องของภาพถ่ายแผ่นฟิล์มแผ่นซีดีต่างๆนะครับในปัจจุบันก็คือไฟล์รูปไฟล์ต่างๆบันทึกต่างๆนะครับรวมถึงบุคหนังสือนะครับที่บุคคลภายนอกเนี่ยได้มายื่นต่อทางราชการแล้วทางหน่วยงานราชการของเราก็รับเอาไว้นะครับลงทะเบียนไว้แล้วก็ใช้เป็นเอกสารในการอ้างอิงทางราชการพวกนี้ก็ถือเป็นหนังสืออื่นๆทั้งหมดนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของแผนที่หรือว่าแบบแผนผังโฉนดต่างๆที่ประกอบกับหนังสือราชการนะครับพวกนี้เราก็จะถือว่าเป็นหนังสือราชการทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น หนังสือต่างๆที่หน่วยราชการต่างๆมีเอกชนภาคเอกชนมายื่นกับเราแล้วเราก็รับไว้หรือว่าเป็นเอกสารแนบต่างๆที่เราใช้ประกอบในการใช้อ้างอิงในเรื่องเนี่ยก็ถือเป็นหนังสืออื่นๆทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นหนังสือประเภทสุดท้ายก็คือหนังสืออื่นๆตามระเบียบสารบรรณครับขอบคุณครับ